โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ Bank Gamer TV ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า mobizen นะครับ โอเค เปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ ชิวๆ โอเคครับ ให้คุณคลิก 3 จุดมุมขวานี้นะครับ คลิกไป ไปที่ตั้งค่าการบันทึกนะครับ โอเค คุณภาพนี้ให้เป็น 8 หรือ 12 ก็ได้นะครับ ความละเอียดนี่เอาเป็นสูงสุดเลยก็ดีนะครับ FPS นี่ให้เป็นสูงสุดเลยนะครับ ไม่มีขีดจำกัดหรือว่า 30 ก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็น 30 นะ ส่วนอันเนี้ยเป็นความโปร่งใสนะครับ ของไอ mobizen เนี่ยว่าคุณจะเอาความโปร่งใสเท่าไหร่นะครับ ของผมนี่ไม่เอานะครับ โอเค มันก็จะไม่มีให้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีนะครับ สามารถใส่รูปได้ หรือว่าถ่ายเองก็ได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ครับ บันทึกเสียงนี่ ให้คุณเปิดเลยนะครับ เวลาถ้าคุณไม่เปิดอะวิดีโอคุณนะเวลาคุณพูดไปมันจะไม่มีเสียงนะครับ ก็ให้ติ๊กไปนะครับ นับถอยหลังก็ให้เป็นไม่ใช้หรือ 3 วิก็ได้นะครับ กี่วิก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ นับถอยหลังนี่คือเวลาคุณกด recorder ใช่ไหม แล้วคุณกดอัดมันจะนับถอยหลังครับ สมมุติ 3 วิก็ 3 2 1 แล้วมันก็จะเริ่มอัดให้เลยนะครับ บันทึกท่าทางนี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะ บันทึกก๊อกและสวิปเพอร์สวิปพีสอะไรก็ไม่รู้นะครับ ลายน้ำแสดงก็คือรวมลายน้ำระหว่างการบันทึกโล ปรับปรุงประสิทธิภาพการบันทึกโดยรวม ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งครับ เนี่ย 3 อันเนี่ยท่าทางลายน้ำแสดง เวลาในการแสดงไม่ต้องไปยุ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอารูปมาใส่ดีกว่า <coughs> เพลงนี้คือเพลงครบแล้ว อะไร ครบแล้วจะรักนะครับ ของวงพัทลุง นะครับ ผมก็ชอบฟัง เพลงของพี่วงพัทลุงนะครับ มาลองแล ลูพัทลุพัทลุพัทลุ โอเคก็ กดไปนำไปใช้ เนี่ยครับ มันก็จะมีรูปของเราขึ้นมานะครับ แน่เป็นไงล่ะ ก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ